ชร
ไปปะ
เพชรเรียกก่อนเรียกเพชรดังๆ
เรียกเพชรก่อนเร็วๆ
เพชร
<laughs>
เพชรจ้า
เพชรเอิญบ่ได้ซ้ำอาดหมู่บ้านนี่อาด
เออ อาดอาดอยู่ห้องเอื้อน
อาดแล้วก็อาดอีกอาดแล้วก็อาดอีก
เป็นตาเหลียใจเมื่อคืนในห้องเอื้อนนั่นนะอาดเพิ่นอยู่หน้าเวที
อาเอ้ย
คนสวย
บางหันเห็นอีแม่บ่แม่นบ่
นอนหัวตื่นได้หนิแม่
แม่แตนบ่แม่จะมาจั่งใดจะมากับไผ
มาน้ำกัดเลย
แม่ครับบอกกัน
แต่เมื่อคืนนี่บ่
คนใด
โอ้ยเขาเจ้ามาแต่มือแรกเลย
เอาคือบ่เห็นแล้วเมื่อคืนน่ะคือเราเข้าไป
เราอยู่เทั้งรถ
เราบ่ค่อยมันจืด
เด้
เราเลยบ่ลง
แม่กินข้าวหรือยังคะ ข้าว
จม
กินแล้ว
กินปูไหม
กินแล้ว
กินข้าวเขาเรียกกินข้าว
กินข้าวโอ้เอิ้นกินข้าว้
โอ ยกินข้าวก็เป็นกระดูก
เอิ้นกินข้าว
กินข้าวกับอะไรคะ
ข้าวกับอะไรลูกไข่ร้อนๆอยู่
ใช่
เอ้า
เอ้ามุกมุก
อ้ำ อ้าแซ่บ แซ่บแซ่บ
แซ่บไหม
อ่ะ
แซ่บ แซ่บปะ แซ่บปะนี่
แล้ว
อุ้ยหย่ำเลย เพิ่นเห็นน้องเพชรแล้วลงไปเพิ่นเลยหา บ่เห็นน้อง
บายบายเอาบายบายแล้วมาเนี่ยคุณสุนบายบายใจ
เอาบ๊ายบายบ๊ายบายไผบัดนี้ คุณบ๊ายบาย
บายบาย
เอิ้นจ็อกเกอร์กันน่ะเอิ้นออกไป จ็อกเกอร์นะ
กินหลายๆได้อลูกเด้อคนเก่งเด้อ กินเยอะๆนะคะ
อ่า
โอ้แต่แซ่บแต่ว่าโอ้
ว้ายแซ่บแซ่บ
มาฮอดพัทยาแล้วกินข้าวกับไข่เขาเหรอ
แต่แซ่บเด้
โอ้เนาะ
ครับ
ไม่ได้กินกุ้งกินปูกินหมึกเลยติแม่
อ๋อจ้ะ
โอ้ยมาหอดปัตตาลาก็กินแค่พวก
ว้าวแล้วก็กินอยู่ที่เสียงกอลีก่อนเนาะ
โอ้ยมื้อแลงนี่ล่ะเพิ่นเตรียมจักสิ
เด้
เออ
ปูจักสิกุ้งล่ะมื้อแลงน่ะ
อย่าลืมเอากุ้งกับปูมาฝากน้องเพชรน้องพลอยนะคะ
อีหล่าอยากกินไข่บ่ไข่หยังบ่ไข่แมง
ไข่แมงดาติ
ไข่แมงดา
เออ
ยักษ์แซ่บเลย
มา
ไข่แมงดาแซ่บอีหลี
เขาเจ้าไปฝาก
สิพากันไปหากินอยู่ เอ้า
แต่อยู่ทะเลอยู่ทางไหน
คุณละคุณตรงไปคุณ
บ่
ตรงไปพูน
ใกล้ๆเขาบ่
ว่าไก่มาได้ดอก
ไกลบ่ไกลดอก
เด้
เอ้า
ฮะเป็ด
อืม
เป็ดเหรอ
เพชรเอิ้นหาเพชร
เพชร
เป็ดนะ
ถามหาเพชร
เป็ดอยู่ไหน
เพชรเพชร
นู่นเพชร
เป็ด
เพชรมายัง
เดินไปนู
เป็ด่เป็ดอยู่ไหนคะ
น เพชรไปนู่น
เป็ดอยู่นู่น
เพชรเดินไปนู่น
เป็ดไปตักแนวกิน
อีหล่ากินข้าวคำใหญ่เด้อีหล่าก็สิใหญ่ไวๆผมว่าบ่หนักบ่หนักบ่หนัก
อืม
เออ
ผู้ใด
ไข่ อาเป็ด
ใครล่ะ ผู้ใดล่ะ
กินหลายๆนะลูกนะ
เฮ็ดงานเร็วๆแม่บอกเพิ่นเร็วๆ